โอ้มาเจอรถคันนี้นะครับ คันนี้คือรถ Fat Bob นะครับของพี่ยิ้มนะครับเจ้าของรถนะ แต่งหมดไปเยอะเลยครับไหนถามพี่ยิ้มหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ยิ้มครับคันนี้ รถอะไรครับ
Fat Bob พี่ FX FBS รหัส
โอ้รหัสเลยฮะ
ครับผม
แต่ผมมาแอบดูของพี่นะแต่งสุดยอดเลยนะ
ก็ พอใส่บ้างครับ
อ๋อมาดูหน่อยพี่แนะนำรถหน่อยครับรถพี่ทำอะไรบ้างเนี่ย
จะดู
เอาแรกเลยพี่
<coughs> ไล่จากนี้เลย กระจก
กระจก
อาร์เนสครับ
เลนเนส
แล้วก็ อะไรวะอันนี้ <coughs> การเบรกการคลัตช์ของวันฟิง
การเบรกใครก็เปลี่ยนด้วยพี่
ครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวของแดก
โอ้
ครับปลอกแฮนด์แวน
ออกแฮนด์แวน
ครับ แล้วก็มี ชิลของ เมมฟิส
คือของเมมฟิส
ครับ ชิลเมมฟิส ฝาถังฮาเล่ไดมอนด์แบ็ก
โอ้ฝาถังด้วย
ไดมอนด์แบ็ก
ไดมอนด์แบ็ก
ครับ แล้วก็มี เบาะ
เบาะ
Saddleman
ซัดเดิลแมน
ใช่
ครับ
Saddleman
มีอะไรพี่โอ้โหแต่ผมเห็นเยอะมากเลยนะ
แล้วก็มีกองครับกองของ Tark Performance
ครับประมาณ
ฮะ ครับผม
ครับ
ใส่กันล้มของ OG
การล้มของ OG
ใช่ Original Garage ครับ พักเท้า OG
เท้า OG
ฮะแล้วก็มีท่อของ Sawicki Speed
สวิกี้สปีดใช่ไหมอันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่
Sawicki Speed
เลย มีอะไรพี่
แล้วมี ข้างในก็จะมีพวก cam 475 push rod อะไรเงี้ยของ SNS หมด แล้วก็จะเปลี่ยน ปั๊มน้ำมันเครื่องเป็นของ Skimming เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเป็นเฟือง ครับ
แคมนี่เปลี่ยนอะไรพี่
cam 475 ก็จะได้ แรงขึ้นอีกนิดนึง
โอ้แรงไม่พอนะ
ครับ
ต้องแรงกว่านี้พี่ยิ้มบอกไม่พอ
ก็มี ปั๊มเบรกของ Beringer 3 ตัวครับ
ปั๊มเบรกเป็นเจอ3ตัว
แล้วก็มีก้านอันนี้ต้องใส่ตัวแปลงเป็นของเขาโมโต ฮะแล้วก็จานเรนเดล3ชุด หน้าคู่ หลังอีกหนึ่ง
หน้า2เนาะ
ครับใช่
หลังอีก1นี่นะ
ก็มีตุ๊กตาแฮนด์ลืม ตุ๊กตาแฮนด์ของเขา โมโต ฮะครับ ประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่ไหมพี่
หัวกงหัวเกียร์ก็ของ OG หมด หัวเกียร์ของ OG ฮะแล้วก็มีฝาเดอร์บี้ของ SDC San Diego Custom สองฝั่งฝั่งนู้นก็ SDC เหมือนกัน DC
นี่ครับยังสวยเลยนะ โอ้โหหมดนี่ประมาณเท่าไหร่พี่ บอกได้ไหม
ก็เป็นแสนอยู่ครับหลาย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 อยู่
อ๋อเป็นแสนเลยนะครับ โอ้พี่เขามีเงินเหลือๆพี่เขาโสดด้วยใช่ไหมฮะโสดไหมตอนนี้โสดไหม
ครับ โสดโสดโสด
สนใจก็ทักพี่ได้นะครับชื่อพี่ยิ้มนะ
ไม่ต้องทักครับแต่งรถหมดแล้ว
เอ้ย โอ้ยยังไงเราก็ต้องมาฟังเสียงนะว่ามันจะหึ่มแค่ไหนเนาะ ได้ข่าวว่าสตาร์ททีนี่ชาวบ้านด่าไหม
ก็ลั่นอยู่
ลั่นอยู่เนาะ
ตามสไตล์ฮาร์เลย์ครับ
ลองดูนะครับ
ตัดเหรอ เอาป่ะ ตัดเลยนะ
โอ้โหพอแล้วพี่โคตรลั่นเลย
โอเค